ในคลิปวิดีโอนี้ครับ อัปเดตใหม่อย่างเป็นทางการ episode ที่ เจ็ดสิบสี่ พร้อมกับ Clock Event Part สอง ครับผมเพื่อนๆเป็นการอัปเดตแบบควบคู่นะครับผมและเราจะมารีวิว unit ใหม่นั่นก็คือ Scientist Clockman ครับสำหรับ unit ตัวนี้มีใครอยากได้บ้างครับผมเพื่อนๆสามารถปลดล็อกได้ใน tier ที่ หกสิบ เลยนะครับเดี๋ยวเรารีวิวเสร็จเดี๋ยวเราจะไป trade กันต่อครับแต่ตอนนี้เรามาดูในส่วนของ status กันก่อนครับ damage เริ่มต้นไม่มี damage ครับผมเพราะว่าเขาเป็นตัวที่ช่วยในการฟาร์มบวกกับ spawn unit ออกมา นี่เป็นความสามารถของ unit spawn ที่เจ๋งมากๆครับผมดูภาพรวมแล้วเจ๋งมากกว่า Engineer ซะอีกนะครับเพื่อนๆ ให้เงินเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย ครับ อัพ max หนึ่งพันห้าร้อย cooldown สามสิบ อัพ max สามสิบ เอช พี unit ที่ spawn ออกมาเริ่มต้น สามพัน ครับ อัพ max หกแสน ครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถด้านการต่อสู้ของเขารวมไปถึงการให้เงินแบบจริงๆจังๆภายใน map กันบ้างครับแต่ก็ต้องบอกว่าเขามีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีนะครับผมปัญหาหลักๆเลยของ unit ประเภท spawn นั่นก็คือเรื่องของ limit การวางครับตัวนี้ก็โดนเช่นกันวางได้ max สุด สาม unit นะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่ limit อย่างเดียวมันมีปัญหาในเรื่องของการขายด้วยนะครับเพื่อนๆเขาไม่สามารถขายได้ถ้าหากว่าผมวางไปแล้วเพราะฉะนั้นตำแหน่งในการวางเพื่อนๆจะต้องคิดให้ดีเลยนะครับว่าเราจะวาง unit ตัวนี้ตรงไหนดีนะครับผมเดี๋ยวผมขออัปเกรดเจ้าพวกนี้ max หมดพร้อมกับวางตัวฟาร์มเงินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ Scientist Clockman ใช้เงินในการแลกออกมาใช้งาน ห้าร้อย นะครับผมผมวางเขาไว้บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆเลเวลหนึ่งก็จะเป็นการ spawn Clock Barrier ออกมาแบบนี้ เอช พี สามพัน นะครับผมโดยภาพรวมแล้ว unit ตัวนี้ character เขาดูดีนะครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง หนึ่งพัน ครับผมเมื่อผมกดอัปเกรดเป็นเลเวลสอง barrier ของเขาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมก็จะเป็น Time Gun Barrier แต่ว่าเราไม่เห็นเลยอะเราต้องขยับมาบริเวณตรงนี้เพราะว่าไม่เห็นรัศมีการโจมตีเลยนะครับผม toilet ตายก่อนตลอดนะครับเพื่อนๆขยับมาวางด้านหน้าตรงนี้ได้ไหมน่าจะได้แหละอ่ะโอเคผมอัปเกรดเป็นเลเวลสองนะครับผมเห็นการยิงไหมอ่ะโดนชนเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> งั้นมาด้านหลังแหละดีแล้วจากเลเวลสองไปเลเวลสามนะครับผมเห็นได้ชัดเจนนะครับไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun โดนยิงทีนึงก็คือหลับเลยนะครับผมถ้าเจอพวกตัวดูดหัวแบบนี้ก็อาจจะอันตรายหน่อยนะครับเพื่อนๆใช้เงิน สองพัน นะครับผมเมื่อผมกดอัปเกรดเป็นเลเวลสามแล้วนะครับ barrier ของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมก็จะกลายเป็น Triple Time Gun Barrier แบบนี้นะครับเพื่อนๆ barrier ศักดิ์สิทธิ์ Mirror Force นะครับผมก็จะมีเจ้า Laugh Clockman ยืนยิงปืนอยู่ด้านหลังนะครับพร้อมกับ Alarm Clockman นะ Alarm Clockman ซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมคล้ายๆกับของเจ้า Scientist ที วี เลยนะครับแต่ว่าแตกต่างกันในส่วนของ character เท่านั้นเองบวกกับความสามารถพิเศษด้วยนะครับเพื่อนๆจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงิน ห้าพัน ครับเมื่อผมกดอัปเกรดเป็นเลเวลสี่ว้าวอลังการงานสร้างมากๆครับผมกลายร่างเป็น Tall Time Barrier ครับผมเพื่อนๆก็จะเป็นนาฬิกาสูงแบบนี้เลยนะครับจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าใช้เงิน หนึ่งหมื่น หมื่นห้าพัน ครับ เมื่อผมกดอัปเกรดเป็นเลเวลห้าขั้นสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ จะ max อยู่ที่เลเวลห้านะ Ultimate Time Barrier ครับผม โอ้โห ดูอลังการมากๆอ่ะ แล้วคือเขาบังแบบเจ้านี่ไปแล้วนะครับ Scientist Clockman เนี่ย เราจะเห็นแบบแค่แขนออกมานิดเดียวนะครับผม เนื่องจากว่า character เขาใหญ่ไงเพื่อนๆ แต่ว่าดูดีเนาะ ผมชอบนะครับผม character เขาให้อารมณ์แบบเหมือน unit ตัวนี้เป็นพวกระดับ godly อะไรแบบนั้น แต่ความจริงคือไม่ใช่นะครับผมเป็นแค่ระดับ mythic นะครับ แล้วก็ความสามารถไม่ได้โหดอะไรแบบนั้น ผมมองว่าเป็นแนว support ซะมากกว่านะครับเพื่อนๆ ถ้าเราดูในส่วนของความสามารถที่เขาให้เงินกับเราเนี่ย บอกเลยหมดปัญหาเรื่องของไม่มีตัวฟาร์มเงินใช้ Scientist Clockman แทนก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมวางไปอีกหนึ่งตัวตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆ เราก็อัปเกรดไปให้ max นะครับผม ทีนี้ก็วางไปเพิ่มอีกหนึ่งตรงนี้เลยนะครับ อัพ เดี๋ยวนะ วางได้แค่สองเหรอ แต่ผู้พัฒนาระบุมาว่าสามนะครับ วางได้แค่สองครับผมทุกคน ผมออกไปดูที่หน้าเว็บแป๊บหนึ่งนะ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ หน้าเว็บของผมยังขึ้น สาม อยู่นะ ไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาเขาทำการเปลี่ยน แต่ว่ายังไม่ได้แก้ไขในส่วนของเว็บไซต์หรือเปล่านะครับผมในส่วนของตรงนี้ แต่เอาเป็นว่าถ้าเรามาเล่นแบบเนี้ยจะวางได้แค่สองนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะวาง unit ตัวนี้ต้องวางตัวอื่นเสริมไปด้วยนะครับผมถูก limit เท่ากันกับ Scientist ที วี Man เลยที่วางได้แค่สองนะครับผมอันนี้ก็น่าเสียดายเนาะเพราะว่าความสามารถเขาดีให้เงินกับเราเยอะด้วยนะครับผมน่าจะวางได้สักสามหรือไม่ก็สี่แบบ Engineer ไปเลยนะครับผมเพราะว่า เอช พี หกแสนเนี่ยเจอพวกตัวใหญ่ๆออกมาพวกบอส Toilet เนี่ยเอาไม่อยู่อยู่แล้วนะครับผมยังไงก็แตกนะครับเพื่อนๆอีกหนึ่งจุดที่เราต้องพิจารณาอย่างยิ่งในการเล่นเจ้า Scientist Clockman นะครับผมที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อตอนต้นคลิปครับเวลาเราวาง unit ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถขายทิ้งหรือว่าเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้นะครับผมแต่ทีเนี้ยผมสงสัยว่าถ้าผู้พัฒนาเขาอัปเดตระบบใหม่เข้ามาเพื่อนๆจำกันได้ใช่ไหมครับผมระบบใหม่ที่คุณทะเลติกพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นระบบในการเคลื่อนย้าย unit ในการที่เราวางตำแหน่งไปแล้วเนี่ยเจ้านี่จะสามารถใช้แบบนั้นได้หรือเปล่าในการเคลื่อนย้าย unit หรือว่าจะวางไปแล้วก็คืออยู่จุดเดิมเฉพาะ unit แบบรูปแบบประเภทนี้นะครับผม Scientist ที วี Man กับ Scientist Clockman น่ะจะเหมือนกันเลยในเรื่องของการวางนะครับเพื่อนๆเราไม่สามารถขายทิ้งได้นะครับผมไว้เดี๋ยวรอผู้พัฒนาอัปเดตจริงอีกครั้งก็แล้วกันนะครับผมแต่โดยภาพรวม character ตัวนี้เท่มากๆผมให้สิบเต็มสิบเลยนะครับผมเจ้า Scientist Clockman เนี่ยเพื่อนๆสำหรับเรื่องของ cooldown ผมลองสังเกตดูแล้วเวลา เอช พี ของเจ้า barrier เขาลดนะครับเพื่อนๆเวลาเขาเด้งเนี่ยเขาเด้งเร็วมากนะสามสิบวิเด้งทีนี่คือเต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆคอยสังเกตดูนะแต่ว่าต้องจัดการเจ้าพวกนี้ให้ได้ก่อนไม่ทันแล้ว barrier เราแตกนะครับผมต้องมาลุ้นที่ด้านหลังตรงนี้จะมาถึงตรงนี้ไหมผมว่าไม่น่าถึง Scientist น่าจะตายก่อน เอ้า ผมอัปเกรดตัวฟาร์มเงินยังไม่ max โทษทีทุกคน ยังว่าอยู่ทำไมได้เงินน้อยจัง <laughs> เหลืออีกขั้นหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เบอร์นะครับผมโทษทีโทษทีอีกหนึ่งจุดที่ผมไม่ได้บอกแต่ไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆสังเกตกันหรือเปล่าครับผมนั่นก็คือเรื่องของรัศมีการโจมตีนะครับทุกคนสังเกตดูถ้าเป็น unit ปกติทั่วไปเราจะเห็นเส้นรัศมีการโจมตีนะครับผมยกเว้น unit ประเภท spawn barrier ออกมาแบบนี้นะครับ Scientist Clockman เนี่ยถ้าให้ผมเดาผมคิดว่าอาจจะเป็นการโจมตีแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับแต่ถ้าเรานำไปเปรียบเทียบกับ Scientist ที วี Man น่าจะใช่มากกว่าครับผมนั่นก็คือการโจมตี toilet ที่อยู่บริเวณด้านหน้าไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับผมทั่วทั้ง map เลยนะครับแต่วงเล็บเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้า toilet มาอยู่บริเวณด้านหลัง unit ตัวนี้จะไม่สามารถจัดการได้นะครับ Scientist Clockman ผมว่าเราต้องทดลองกันหน่อยแล้วเดี๋ยวนะ เราขายเจ้าพวกนี้ทิ้งให้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าเหลือบอสไปแค่ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆ เอ๊ะไม่ได้นี่หว่าเพราะว่ามันวางสุดแม็กแค่สองตัวใช่ไหมล่ะแล้วก็ขายทิ้งไม่ได้ด้วยถ้าเราจะทดลองต้องทดลองในครั้งถัดไปนะครับผมโอเคน่ารักมาก <laughs> งั้นเกมนี้ผมทำให้จบเกมก่อนก็แล้วกันนะครับผมรีบจบเกมมา แล้วเรามาทดลองในเว็บถัดไปหรือว่ารอบใหม่กันนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ผมลองสังเกตดู Scientist Clockman ครับเพื่อนๆมีความคล้ายคลึงกันกับเจ้า Scientist ที วี Man อยู่มากนะครับผมแต่ไม่เหมือน Scientist ที วี Man ซะทีเดียวผมคิดว่าเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องของบั๊กการโจมตีอยู่นิดนึง Scientist Clockman นะเพื่อนๆในกรณีที่มี Toilet อยู่ด้านหน้านะครับผม Scientist ที วี Man เขาจะเป็นการยิงอัตโนมัติ auto lock โดยทันทีจัดการ Toilet ทุกตัวขอแค่อยู่บริเวณด้านหน้ารัศมีการโจมตีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเดินไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ Scientist Clockman เนี่ยมันจะติดปัญหาในเรื่องของทางเดินอยู่นิดนึงนะครับถ้ามี toilet อยู่ด้านหน้าเขาก็จัดการได้ครับแต่ถ้าเป็นทางเดินที่ไกลมากๆแต่ยังอยู่ด้านหน้าอยู่นะเขาจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับผมเลยคิดว่านี่น่าจะเป็นบั๊กของ Scientist Clockman นะนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าอยู่ด้านหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Scientist ที วี Man หรือ Scientist Clockman ไม่สามารถจัดการได้นะครับผมไม่ใช่การโจมตีแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับผมมีขอบเขตรัศมีการโจมตีอยู่นะครับแต่ดูภาพรวมมันก็โกงๆกว่าสามร้อยหกสิบองศานะถ้าเราพูดถึงแบบกว้างๆมากๆอะ <laughs> นะครับเอาแหละคลิปวิดีโอนี้ครับก่อนจากกันไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างสำหรับ unit ตัวนี้ Scientist Clockman โหดหรือไม่โหดอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับผมและผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ